ก็จากกระแสของเพลง Rockstar ใช่ไหมผมก็หวังว่าเราน่าจะเห็นนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับหรือว่าแฟนดอมของ LISA มาเที่ยวไทยมากขึ้น เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นตัวชูซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยในอีกมุมหนึ่ง ถ้าก่อนหน้านี้ก็คือมีเรื่องของกระแสลูกชิ้นที่บุรีรัมย์ก็มีใช่ไหมครับก็ถ้าเราไปเห็นแล้วตอนนี้ก็ถ่าย MV Rockstar ก็เชื่อว่าหลายๆแฟนดอมน่าจะไปเยาวราชเยือนกันเยอะแยะมากมายนะคือถ้าเราย้อนกลับไปนิดนึงอ่ะในปี 2019 มันก็มี case study อย่างหนึ่งอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก็แบรนด์ดังอย่าง Celine ที่ตอนนั้นเขาเคยจ้าง LISA เป็น brand ambassador ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นเรื่องใหญ่มากๆ เพราะว่า Celine เนี่ยไม่เคยจ้างคนเอเชียไปเป็น brand ambassador ให้เขามาก่อนนั่นเองอ่ะซึ่งกลยุทธ์ของ Celine เนี่ยน่าสนใจมาก เพราะว่าเหมือนเขาก็พยายามจะ rebrand ตัวเองนะว่าถ้าเราจำภาพ Celine เก่าๆได้ก็คือว่าเด็กรุ่นใหม่ก็ยังไม่อาจจะวัยรุ่นคนเยอะแยะก็ยังไม่ค่อยใช้ Celine ในช่วงนั้นใช่ไหมครับแล้วพอ LISA มันได้มาเป็น brand ambassador เนี่ยเขาก็ได้จับอยากจะถือโอกาสเนี่ย rebrand ตัวเองจับฐานกับคนเด็กรุ่นใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนชาวไทยเกาหลีอะไรก็ว่ากันไปแล้วก็จับตลาดเอเชีย ซึ่งถ้าเราไปดูตัวเลขตรงนี้ยิ่งน่าสนใจเข้าไปอีกว่า Celine เขามีการจ้าง LISA มูลค่า 3 ปีใน contract ที่ประมาณ 2,000 กว่าล้านบาท แล้วทีนี้ถ้าเราไปดูต่อไปว่าการจ้างที่เขาเสียเงินไป 2,000 กว่าล้านบาทเนี่ยทำให้แบรนด์เขาได้อะไรมาเพิ่มมากขึ้น คือถ้าเราไปดูยอดขายของ Celine อย่างเงี้ยก็เพิ่มขึ้นมา 300%ก็ยอดขาย Celine ก็ตกอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าล้านบาท ซึ่งถามว่าในมุมของ branding เนี่ยค่อนข้าง work มากๆเลย ตอนนี้เราก็เห็นคนเยอะแยะเต็มไปหมดนะเพื่อนๆผมก็มีการเห็น LISA ใช้ Celine ปุ๊บก็แห่ไปซื้อกระเป๋า Celine กันเหมือนกัน ก็เป็นเรื่องที่อยากจะมาแชร์ทุกคนฟังในวันนี้ครับ